คดีของนายทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับที่มีข้อกล่าวหานะครับในเรื่องของความผิดเกี่ยวกับมาตรา 112 นั้น ซึ่งในวันที่ 29 นะครับพฤษภาคมนี้ก็สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับก็จะ นัดฟังคำสั่งนะครับว่า จะมีคำสั่ง ฟ้องหรือไม่อย่างไรนะครับ เรื่องนี้มีการจับตามองกันเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ผลจะเป็นอย่างไร เพราะว่า คดีนี้เนี่ยถ้าผลเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ย่อมมี ผล ทั้งทางลบและทางบวกนะครับทั้งภาพการเมือง โดยตรงนะครับและก็ในส่วนคดีของคุณทักษิณนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นบุคคลสำคัญในส่วนที่เกี่ยวข้องกันทั้ง รัฐบาลเพื่อไทยนะครับและก็เป็นบุคคลที่ หลายฝ่ายให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเกี่ยวกับคดีนี้เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยถ้าโดน มีคำสั่งฟ้องเรื่องคดีมาตรา 112 เนี่ยแน่นอนแล้วครับว่าจะทำให้การเมืองฝ่ายตรงกันข้ามก็ดีนะครับ ก็มี ส่วนนะครับในเรื่องของการที่จะออกมาเคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านคุณทักษิณรัฐบาลเพื่อไทยมากขึ้น ซึ่งมันจะส่งผลต่อรัฐบาลเพื่อไทยและก็รัฐบาลที่คุณเศรษฐานะครับเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่อย่างชนิดที่ ก็ถือว่า หนักพอสมควรนะครับถ้าคุณทักษิณโดนเนี่ยหมายความว่าคือเรื่องนี้มาตรา 112 เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเหมือนได้รับการ ลดโทษมาแล้วก่อนหน้านี้เรื่องนี้ลดโทษไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโทษ ของตัวเองนะครับที่จาก8 ปีเหลือ1 ปีนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ายังติดมาตรา 112 อยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้คุณทักษิณเองก็ถือว่ายังไม่หลุดบ่วงแม้ว่าคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของโทษทั้งหมดที่ถูกลงโทษ1 ปีเนี่ยจะหมดในเดือนสิงหาคมนี้นะครับแต่ว่าถ้าโดนเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ภาพทางการเมืองซึ่งวันนี้แรงต้านของฝ่ายที่ต้านคุณทักษิณเนี่ยดังขึ้นมาเรื่อยๆจากกรณีที่คุณทักษิณเองเนี่ยนะครับรีบเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ว่าได้เพราะว่าการที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับถูก จำคุก1 ปีนะครับโดยที่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในคุกเลยเนี่ยก็ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายว่าเป็นการใช้อำนาจ นะครับในเรื่องของการที่ไม่ยอมอยู่ ที่ ราชทัณฑ์นะครับอยู่ในคุกฉะนั้นเนี่ยพอคุณทักษิณ ได้การพักโทษนะครับก็รีบออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองทันทีรีบปรากฏตัวเรื่องต่างเนี่ยมันก็เลยทำให้สังคมมองว่าเหตุที่คุณทักษิณมาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นอาจจะเป็นการป่วยทิพย์บ้างอะไรบ้างต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ มันกระหึ่มมากเรื่อยๆ จนกลายเป็นว่ามีกระแสต่อต้านและก็ปลุกเรื่องความไม่ชอบธรรมตรงนี้ ก็ถือว่าได้ผลระดับหนึ่งในทางการเมืองนะครับแต่ว่า อันเนี้ยพอมาติดเรื่อง112อยู่เนี่ยถ้าคุณทักษิณยังโดนฟ้องอีกนะครับก็มันทำให้การเมืองเนี่ยฝ่ายตรงกันข้ามอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าคุณทักษิณก็ยังไม่พ้นบ่วงตรงนี้มันก็ยิ่งทำให้กระทบต่อรัฐบาลคุณเศรษฐาซึ่งก็ติดบ่วงอยู่เหมือนกันนะครับในกรณีที่สว 40 สวเนี่ยส่งให้ศาล รัฐธรรมนูญตีความนะครับคุณสมบัติ ซึ่งก็ต้องรอชี้แจงอยู่นะครับภายใน 15 วันเหมือนกัน5-4 ไม่พักงานก็จริง แต่ว่า บ่วงก็ยังติดอยู่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทักษิณโดนด้วย มันก็จะทำให้เห็นว่าคุณทักษิณเองและรัฐบาลก็มีปัญหาในทางการเมืองหนักนะครับ มันยิ่งทำให้รัฐบาลก็ความเชื่อมั่นต่างๆ ในทางการเมืองก็ดีนะครับ จะส่งผลไปถึงการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ในการทำงานนะครับ ในการแก้ปัญหาประเทศของคุณเศรษฐานี่ยิ่งหนักเข้าไปกว่าเดิมอีกนะครับ ฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าคุณทักษิณโดนเนี่ยแน่นอนแล้วครับว่ากระแสคนที่ไม่พอใจคุณทักษิณก็จะเสียงดังมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในขณะที่ถ้าคุณทักษิณรอดไปได้หมายความว่าถ้าอัยการไม่สั่งฟ้อง ก็ มันก็เป็นผลดีต่อ คุณทักษิณและก็พรรคเพื่อไทยนะครับ และก็รัฐบาลคุณเศรษฐาด้วย เพราะถ้าคุณทักษิณไม่โดนเนี่ยก็คดีเป็นที่ยุติ แต่ถ้าโดนนะแน่นอนแหละอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับคู่ว่าถ้าโดนเนี่ยภาพคุณทักษิณจะต้องไปประกันตัว ที่ศาลนะก็จะเป็นภาพที่ทำให้คุณทักษิณเองไม่อยากจะไปปรากฏเช่นนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับว่า มันจะส่งผล ชัดขนาดไหนนะครับ มันจะทำให้การเมืองเนี่ยมันอึกทึกครึกโครมเข้ามาอีก มันเป็นวิกฤตขึ้นมาอีก มันเป็นการต่อสู้มีการเผชิญหน้ากันมาอีกนะครับ เรื่อง 112 ของคุณทักษิณเนี่ยแม้จะเกิดมาอย่างยาวนานนะครับ แต่ว่า มันเหมือนกับว่า มันเป็นเชื้อนะครับที่ทำให้เหมือนกับคุณทักษิณเองเนี่ยยังไม่หลุดบ่วงอันนี้ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะครับสามทางออกนะครับพวกนี้ก็เป็นไปได้สูงอยู่เหมือนกันว่าหนึ่งถ้าอัยการสั่งเลื่อนก็เลื่อนออกไปอีก เดิมเนี่ยเคยเลื่อนมาแล้วนะครับ เลื่อนมาวันเป็นวันที่ 29 แต่ว่าถ้าครั้งนี้เลื่อนอีกก็มีสิทธิ์เลื่อนได้อีกนะครับ แต่ว่า ถ้าเลื่อนก็ยังคาต่อไปนะครับ ผลก็ยังอะไรจะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าสั่งฟ้อง คุณทักษิณต้องไปประกันตัวที่ศาล แล้ว มันจะทำให้คุณเศรษฐาและคุณทักษิณ ก็ถูกเขาเรียกว่าบล็อกหรือถูกกระทำในเรื่องของอำนาจมากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยก็ถูกบล็อกในถูกต่อต้านแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขณะที่ถ้าไม่โดนก็ทำให้คุณทักษิณหลุดพ้นตรงนี้ไปนะครับ และก็องค์คาพยพรัฐบาลก็จะเดินหน้าไปอีกเปราะหนึ่งหลุดไปอีกเปราะหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้ต้องติดตามนะครับ เพราะล้วนแต่จะทำให้การเมืองนั้นมันมีส่วนมีได้เสียกันหลายๆฝ่ายนะครับ